กิฟฟารีน เอดไวส์ Whitening Mask Sheet แผ่นมาส์กหน้าพร้อม Essence บำรุงผิว นวัตกรรมแห่งการฟื้นฟูผิว ที่สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงหลังการใช้ได้ในทันที ผลิตจากเส้นใย Nanofront เทคโนโลยีใหม่จากญี่ปุ่น ที่มีอณูเส้นใยละเอียดอ่อนโยน และแนบสนิทไปกับเนียนผิว จึงทำให้ Essence อันทรงคุณค่าจากธรรมชาติ Alpha Flor Edelweiss EP สูตรเข้มข้น และ Natural White X ซึมซาบตรงเข้าบำรุงผิวได้อย่างรวดเร็วและล้ำลึก ช่วยปรับสภาพผิวที่หมองคล้ำ ให้กลายกลับกระจ่างใส ขาวอมชมพูและดูมีสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมส่วนผสมของสารที่ช่วยเติมเต็มประสิทธิภาพในการบำรุงผิวอีกหลากชนิด เพียงแกะซองและนำมาปิดที่ผิวหน้าให้แนบสนิท เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะคืนชีวิตชีวา และความเนียนใสให้ผิวสวยของคุณได้อย่างทันใจ กิฟฟารีน เอเดลไวส์ Whitening Mask Sheet ครั้งเดียวก็กระจ่างใสทันตา